อาการท้องผูกของผู้สูงวัยนะคะ มักจะเกิดขึ้นได้ง่าย เพราะอะไร เพราะว่าอวัยวะนะคะเขาเริ่มเสื่อมลงนะคะ การเรียกว่าบีบตัวอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็น้อยลง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำงานน้อย อันที่2เนี่ยก็คือในเรื่องของอาหารที่กินเข้าไปค่ะ บางทีอะไรที่มันเป็นกากใยก็ไม่ค่อยอยากทาน เพราะว่ามันทั้งเคี้ยวก็ลำบากแล้วการย่อยบางทีมันท้องอืดพวกเนี้ย ทีนี้เดี๋ยวเรามาช่วยกันค่ะ ต้องจะมีวิธี2เรื่องก็คือในเรื่องของการนวดกับในเรื่องของท่าทางขณะที่ถ่ายเนี่ยมันจะช่วยให้การขับถ่ายเนี่ยดีขึ้นนะคะ เราต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าอวัยวะพวกนี้จริงๆแล้วโดยธรรมชาติเราควรเคลื่อนไหวตัวเองค่ะ ก็คือเหมือนกับทำให้เขาเนี่ยขยับตัวด้วยเวลาเราบิดไปบิดมาเนี่ยตัวลำไส้ใหญ่เนี่ยเขาจะอยู่ข้างหน้านี่เลยค่ะพอเราบิดไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะไปกับเราด้วย มันก็จะไปช่วยในเรื่องของการทำงานของเขาแต่ทีนี้พอสูงวัยปุ๊บเนี่ยอวัยวะก็เสื่อมด้วยการเคลื่อนไหวตัวก็น้อยลงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้จะชวนมาเหมือนนวดลำไส้กันค่ะ ลำไส้ใหญ่เนี่ยเขาจะพาดด้านจากมือขวานะคะ จะพาดขึ้นมาอย่างนี้จากข้างล่างเห็นไหมคะเนี่ยขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ไล่มาอย่างนี้นะคะ ไล่มาขวางท้องเราเลยมาค่ะ แล้วก็ลงไปแล้วก็จะไปออกตรงที่ทวารหนัก เพราะฉะนั้นเวลาที่เรานวดเนี่ยเรานวดไล่แบบนี้เลยค่ะ ต้องอาจจะใช้2มือแบบนี้ไม่ต้องแรงนะคะ เอาเบาๆก่อน ถ้าเรานวดตัวเองเราจะรู้ว่าแค่ไหนถึงจะพอนะคะ ไปกระตุ้นเขานิดนึง เริ่มแรกเนี่ยเราอาจจะนวดเบาๆไล่ๆไปก่อนนะคะ แต่ถ้าเรานวดเราเป็นคนนวดเนอะนวดให้คุณปู่คุณย่าเนี่ยใช้เบาๆค่ะแล้วถามท่านว่าเจ็บไหมรู้สึกอะไรไหมจริงๆเป็นการเช็คได้นะ ถ้ากดแล้วเจ็บเนี่ยอันนี้ต้องไปหาคุณหมอนะคะทีนี้เรานวดไปอาจจะใช้วิธีคลึงไปด้วยก็ได้ค่ะ คลึงเนี่ยหมุนหมุนเหมือนนาฬิกาเลยค่ะแล้วก็หมุนวนไปเหมือนก้นหอยพวกเนี้ยเราก็ไล่ไล่ไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะทำตอนไหนทำในช่วงตื่นนอนก็ได้ค่ะ ตัวนี้จะช่วยกระตุ้นแต่ก่อนจะทำเนี่ยอยากให้ดื่มน้ำสักน้อยๆครึ่งแก้ว ถ้าใครฝึกอยู่อย่างต้องเองค่ะ ตื่นเช้ามาต้องจะดื่มเนี่ยแก้วหนึ่งนะคะ แล้วก็สักพักก็นวด ถ้าเป็นน้ำอุ่นเนี่ยจะดีมาก แล้วเราก็นวด แต่ถ้าใครยังไม่ค่อยดื่มน้ำได้ บางคนกินแล้วรู้สึกจะคลื่นไส้เนี่ย เอาสักครึ่งแก้วก่อนค่ะ เป็นน้ำอุ่นๆ แล้วเราก็นวดไป อันเนี้ยจะช่วยได้อันที่1อันที่2คือในเรื่องของท่าทางค่ะ ตอนที่เรานั่งถ่ายอุจจาระ จริงๆแล้วท่าที่ดีที่สุดคือท่าไหนรู้ไหมคะ จริงๆแล้วคือท่ายองๆเวลาที่เรานั่งส้วมซึมสมัยก่อนนะคะ แต่ยังไม่ต้องไปเปลี่ยนห้องน้ำอะไรนะคะ แล้วก็ผู้สูงวัยเนี่ยนั่งแบบนั้นก็ไม่ดีเท่าไหร่ เพราะเวลาลุกขึ้นอาจจะเวียนหัวได้ ให้ใช้วิธีแบบนี้ค่ะ ถ้าเรานั่งชักโครกปุ๊บเนี่ยให้หา เดี๋ยวนี้เขามีขายแล้วนะที่รองขาข้างล่างแล้วยกขาขึ้นมาค่ะแล้วพอมันสูงขึ้นปุ๊บมันจะทำให้เหมือนเข่าเราขึ้นมาแบบเนี้ยตรงเนี้ยมันจะไปกดค่ะมันจะไปกดสรีระด้านหลังแล้วมันจะเปิดทวารหนักเราพอเปิดทวารหนักปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้อุจจาระเนี่ยออกมาได้ง่ายขึ้นนะคะอันเนี้ยใช้ได้เลยทำได้เลยแต่ระวังเวลาลุกนิดนึงนะคะพยายามอย่าไปยืนบนเก้าอี้นั้นเนอะผลักเอาไว้ก่อนแล้วเราค่อยยืนบนพื้นธรรมดานะคะเพราะว่าบางทีถ้าเกิดไปสะดุดไปอะไรเงี้ยก็จะอันตรายยังไงเนี่ยเพื่อนๆลองทำดูนะคะหรือไปบอกให้คุณพ่อคุณแม่ทำเนี่ยต้องว่าตัวนี้ช่วยในเรื่องของการถ่ายอุจจาระเนี่ยที่ทำให้ดีขึ้นเนี่ยมาหลายคนแล้วค่ะต้องหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และเข้าใจได้ไม่ยากนะคะต้องเอมพยายามจะนำเรื่องเกี่ยวกับสมุนไพรเกี่ยวกับแพทย์แผนไทยและศาสตร์อื่นๆในการดูแลสุขภาพเนี่ยมาย่อยแล้วก็เล่าให้ฟังแบบง่ายๆถ้ายากเกินไปเนี่ยถามมาได้เลยนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะ